วัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวอุปกรณ์นะครับผมนะก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับสำหรับเอาไว้ใช้แบบว่าเปลี่ยนสายกีตาร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็หน้าที่ของเขาก็จะเอาไว้แบบว่าทำการหมุนลูกบิดนะครับผมปกติถ้าใช้มือหมุนนะครับ มันจะเสียเวลานะครับก็ตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับเราหมุนเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมง่ายๆนะครับอ่า หมุนอ่ามันจะประหยัดเวลานะครับ ผมนะไม่เมื่อยด้วยนะครับ ผมนะก็ใช้ได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าอูคูเลเล่นะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ผมนะเป็นอุปกรณ์ทุ่นแรงอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมนะก็จะมีอ่าร่องนะครับ ผมนะมีร่องเอาไว้งัดหมุดกีตาร์ได้นะครับ อันนี้นะครับ ผม อ่านี่เลยนะครับ ผม อ่า ก็เจ้าอ่าที่หมุนลูกบิดนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ ผมนะจะอยู่ที่ราคา อันละห้าสิบบาทนะครับ ผมนะก็อ่าใครอยากลองเปลี่ยนสายกีตาร์เองก็มีติดไว้ก็ดีนะครับ ผมนะก็มีประโยชน์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคครับผมนะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็อ่าสามารถทักมาสอบถามข้อมูลที่ร้านกันก่อนได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ อ่าทางร้านเราก็จะส่งให้ได้เหมือนกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ